สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มีแนวทางจากเจ้อุดรล่ะค่ะ เป็นลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนามื้อนี้จะมีตัวใดแน่นั่น เดี๋ยวเจ้ลำไยพาไปเบิ่งนำกันค่ะ เขามาลุ้นเขามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะหากมักก็ค่อยตามค่ะบ่มักก็ผ่านค่ะ แต่เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ งวดนี้คลิปนี้ตัวเลขจะเข้าจะหลุดจังใดก็เข้ามาเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งมาลุ้นมา ตัวเลขนำกันว่าจะเข้าหรือจะหลุดค่ะ หากมักหากชอบตัวใดก็จังคอยพิจารณาเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ชุดนี้งวดนี้ ได้มาแล้วถ้าบ่ปล่อยก็จังใดล่ะค่ะ เพื่อ ตัวเลขมันเข้าก็จะพลาดไปเนาะค่ะเนาะก็อยากปล่อยให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นนำกันค่ะ มีตัวเลขมาแล้ว ก็จะขอปล่อยแนวทางให้ FC ได้เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะเนาะหากมักก็จังค่อย ตามค่ะบ่มักก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ช่วงแรกนี่มันจะมาตัวใดก็สิได้เบิ่งได้ลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนา ของเจ้อุดรเนาะค่ะเนาะ แต่ที่ผ่านๆมาก็เข้าต่อเนื่องกันมาตลอดล่ะค่ะ เข้ากันมาเรื่อยๆ จะหลุดมาสองงวดค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เข้ามาต่อเนื่องเนาะ หากได้เข้าก็เข้ายาวเลยค่ะ แต่ถ้าหลุดน่าจะบ่เกินสองงวดค่ะ ถ้าแม่นหลุดเนาะ แนวทางตัวเลขมื้อนี้งวดประจำวันที่10ล่ะค่ะ10กคค่ะ66 10กค66ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาว พัฒนา รูด ลาวพัฒนามื้อนี้ ของเจ้อุดรให้รูดไปที่8ค่ะ รูดไปที่8กับเก้าเนาะค่ะเนาะรูดไปที่8กับเก้า รูด8รูดเก้า เด่นไปที่เลข8ค่ะ ตัวเด่น รูด8เจาะ2ตัวมาให้3ตัว เลข3ตัว9 6 8ค่ะเลข3ตัว9 6 8 6 9 8 6 9 8 6 9 8 9 1 8 4 8 1ค่ะ4 8 1เลข3ตัว เลข3ตัวมีอยู่4ชุดเนาะค่ะเนาะ9 6 8 6 9 8ก็เป็นตัวกลับกันล่ะค่ะ6 9 8 9 6 8 9 1 8 4 8 1ค่ะ4 8 1 4 8 1ที่ในเลข2ตัวค่ะ เลข2ตัวเจาะมาให้80 81ค่ะ80 81 38 39 38 39 48 68 48 68 69 89 69 89ค่ะตัวเลขชุดนี้ก็วิ่งลูด8วิ่งลูด8เลขตัวเน้น เน้นไปที่38 38 18 38 18 69 89ค่ะ 69 89ตัวรองเนาะค่ะเนาะ เน้นให้สองคู่ค่ะ 81 38ค่ะ เน้นให้สองคู่ เลขสามตัวเน้นไปที่ 918 481ค่ะ เลขสามตัวเนาะ ชุดนี้ เจ้อุดรค่ะ ตัวเด่นก็รูด 8ล่ะค่ะ รูด 8 ตัวเก้าเป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ เก้าเป็นตัวรอง จั่งใดกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางชุดนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาจากเจ้อุดรล่ะค่ะ ส่วนของหลานสาวเมืองนอกเพิ่นบ่ส่งแนวทางมาให้เนาะค่ะเนาะ หากเพิ่นได้แนวทางมาให้ก็จะได้ปล่อยได้ลงให้ FC ได้เบิ่งอยู่ค่ะ เพิ่นก็จะมีช่วงยากช่วงง่ายล่ะค่ะ เดี๋ยวรัฐบาลเฮาก็จั่งมาตามต่อกันเนาะค่ะเนาะ ของหลานสาวเมืองนอก ชุดนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาของเจ้อุดร ก็พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนี่จะแตกบ่ สองตัวสามตัว จั่งใดกะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแนวทางเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยง หากมักก็ตามได้ค่ะ หากบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางเพื่อความสนุก ความบันเทิงล่ะค่ะ เพื่อลุ้นเพื่อพิจารณาไปนำกันล่ะค่ะ จะเข้าจะหลุดจั่งใดกะเบิ่งเป็นแนวทางเป็นกำลังใจไปนำกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็บ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ